ขณะนี้นะครับ
วิ
เราเข้ามาในเขตเขาใหญ่นะครับ
ลล่า
มีฝนตกปล่อยๆนะครับ
น่าเที่ยวเนี่ยพี่นะ น่า
เอาไป
จะเที่ยวไปสอบกันพี่อากาศว่านะ
บ้าน พี่ชายเจกครับ
หน้าสเวก่อน
บ้านพี่ชายเจกครับผมนี่ครับ บ้านพี่ชายเจกแต่มีฝนตกลงมานะครับนิดหน่อย ขอให้ขับรถขับราด้วยความระมัดระวังเลยนะครับ
น่าจะ
ผมฝนตกลงมา โอเค
ว่ารถไม่ค่อยวิ่งแม่งอ้อมเลยอย่างงี้
ครับผม
มันเป็นเส้นอ้อมอ่ะใช่ไหม
เดี๋ยวถึงเป้าหมายเดี๋ยว
มันอ้อมเยอะเปล่าขนาดนั้นเราไม่รู้ไงนะ
ดู ไอเจอกันอีกทีนะครับผมตอน
ถ้า
เราก็
นี้
อ้อม
ไม่รู้
ฝนตก
ไป10 โลก็ไม่น่า
ทาง
ค่อน
นะ
ไม่น่า 10โล20 โลไม่น่าอ้อมหรอกนะ
ข้างแรงอยู่ครับผม ฝนตกค่อนข้างแรงอยู่นะมืดมืดมืดเลยครับด้านหน้า
ถ้า10 โลน่า อันนั้นอยู่
โอ้มัน
มืดตึ๊บเลยครับ
แสดงว่าฝนตกหนักอะดิ
ตกหนักครับตกหนัก
ฮะ ดีไหม
ฝนยัง ตกไม่หยุดเลยนะครับผมตลอดเส้นทางเลยนะครับ
อากาศเริ่มหนาวแล้วว่ะเบาๆแล้วไหว
นี่ฝน นี่ครับ มากับหม่อมด้วยครับโอ้โหเต็มยศเลยครับหม่อม ชุดพรางมาเลยครับวันนี้ หม่อมมาชุดพรางเลย ตั้ง
บอกแล้วว่า
แต่เที่ยงเลยครับตั้งแต่เที่ยงชุดพราง
บอก ยังไม่ต้องไปอาบน้ำเดี๋ยวมันจะเย็นไว้ก่อนนะ
นี่ครับผม อ๋อหม่อมว่าจะไปกลับไปอาบน้ำอีกทีหนึ่ง
เอามาก่อนเรามาดูเลยเดี๋ยววันหลังให้มาใหม่ว่ามันดีจริงใช่ไหม เราก็ไม่รู้หรอก
นี่ อากาศเย็นสบายฝนตกอย่างนี้ครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไง
โอเคเยี่ยมเลยครับผม
แกชวนตั้งนานแล้ว
ครับเดี๋ยวเราชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับผม
อีก500 เมตรอีก
ตอนนี้กำลังจะขึ้นเขาครับ
400 เมตร
ขึ้นเขาแล้วก็วนไปเรื่อยๆนะครับผม
400 เมตร400 เมตร
GPS กำลังทำงานครับ GPS กำลังทำงานตอนนี้
อีก
สิริกำลังทำงานอยู่นะครับผม
300 เมตร
นะครับ
อีก200 เมตร
นะครับใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงเป้าหมายแล้วครับผม
ไหนวะ ไหน
ครับ วัดมอ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอหน่อยนะครับนิดหนึ่งครับ อยู่ที่วัดแล้ว เดี๋ยวญาติเจ็กจะมารับครับผม เดี๋ยวเราสักครู่ครับบรรยากาศในวัด นี่ครับ มาอะไรใช่ไหมครับ สวัสดีครับ
ตามไปเจ๊ไปก่อนไหมถ้ารู้สึกว่าตัวเองเข้าไม่ได้เจ๊จะให้จอดแล้วเดี๋ยว
โอเคครับมาแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปดูเจกก่อนนะครับผมเจกซื้อน้ำแข็งอยู่นะครับ เจกซื้อน้ำแข็ง เดี๋ยวดูก่อนครับว่าเจกซื้อน้ำแข็งที่ไหนอ๋อมาแล้วครับผม เจกมาแล้วครับ เตรียมพร้อมนะครับผมมีน้ำแข็งครับผม นี่ครับเราอยู่ขณะนี้เราอยู่ที่วัดมอทรายทอง นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวกำลังไปนะครับ ไปเลยครับไปละ เดี๋ยวไปเจอกัน
ไปเดี๋ยวขับตามไป
เดี๋ยวเจอกันบ้าน พี่ชายเจ็กครับผม ไป โอ้ เอาเจ็กนั่งกันนอนแล้วครับเอาโอเคครับผม วิวธรรมชาติครับผม
ธรรมดาจะตรงไป
ธรรมชาติสวยงาม นี่ครับ อ้อมได้ครับโอ้โห สายลุยเลย เดี๋ยวเข้าป่ากันครับผม <laughs> โอ้ อ๋อเรากำลัง <laughs> เข้าไปในป่าก่อนครับ นิดนึงครับผมโอ้โห
จากเขาลงป่า
บรรยากาศเขาใหญ่อาจจะเขาลงป่าเนี่ยครับ เรา <laughs> อยู่
นู่นอยู่เนินนู่น
ในเมืองเราก็อยู่มาแล้วเราอยู่ป่าอยู่เขาดีกว่าครับตอนนี้นี่ครับ
มาจากเมืองเข้าเขา
เรามาจากเมือง เราเข้าป่าครับ
เข้าป่าเข้าเขาบ้าง
ใช่ อยู่ป่าอยู่เขาครับตอนนี้เนี่ย
ไม่อาร์ตไม่มาเลยอ่ะ
หลงเลยอ่ะ
มาได้จากร้านเจดา
มาไม่ถูกอ่ะ
มาร้านเจดาได้
มาไม่ถูกกันอย่างนี้หลงเลยโอ้โหวิวได้นะ วิวหลักล้านจริงๆเนี่ยครับว่านี่ครับโอ้โหบรรยากาศ นี่ครับ
พอได้อยู่
บรรยากาศท้องไร่ท้องนาเลยครับเนี่ย
มัน
แต่ต้อง
สุด
เข้า
อยู่บนเนินนู่นนะแจ๋ว
ยอดแล้วครับ ใช่เราต้องไปอยู่กลางยอดมันเนาะ ยอดเขา
พี่พีซีบอกเดิน600 เมตรไหนว่าเดินนี่
โอเคแล้วครับสุดยอดเลยครับ 600 เมตรนี่ไม่ไหว
เดิน 600กูกลับดีกว่า
ครับผม
เดินเข้ามา600เมตรกูกลับดีกว่า
ถ้าเดินไม่ไหวครับถ้าเดิน
600 ก็ครึ่งกิโล เลยครึ่ง
มาถึงแล้วครับผมบ้าน พี่ชายของเจกครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับ บรรยากาศได้ครับบรรยากาศได้เนี่ยฝั่งนั้นจะเป็นเขา ครับผม เดี๋ยวขออนุญาต ชมสวนหน่อยนะครับ <laughs> ท่านบอลวิทย์เล็งนะครับ นี่ครับถึงแล้ว โอเคครับผมคลิปนี้ก็จะจบไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้จัดสุขด้วยครับผมโอเคครับ
นู่นเลยเดินไปสุดนู่นไป
สวัสดีครับ
พี่โทนเปิดตู้คอนเทนเนอร์หน่อย